ถ้าฟัง
สวัสดีครับผมชื่อต้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อนิวเซียครับ
เดี๋ยวนี้ตันมาแล้ว สวัสดีครับผมชื่อรับตังครับ
อ่าสามคนวันนี้มีสมาชิกสามคน
นายนิวตันมาแล้วครับ
วันนี้ เออ เดี๋ยวรอนิวตันก่อน วันนี้คุณครูจะให้ตังคนละยี่สิบบาท
โอ้ย
เออ ฟังก่อน แล้วจะพาไปร้านค้า วันนี้เราจะไปช้อปปิ้ง
โอ้
แล้วคุณครูจะดูว่าเงินยี่สิบบาท
มึงจีเบิร์ด
ใครจะได้อะไรบ้าง โอเคไหม
เคครับ
โอ้
โอเคไหมทำสัญลักษณ์โอเคหน่อย
ย
โอเคไหม
วันนี้สิบ
โอเค
โอเคครับ
เออ
โอเคครับ
ไปงั้นเราเดินลงไปข้างล่างห้ามเสียงดังนะ เดินลงไปข้างล่าง เดินช้าๆไม่ต้องเสียงดัง
ช้อปปิ้งเหรอครับ ไปช้อปปิ้งครับ ไปช้อปปิ้งครับ ไปช้อปปิ้งครับ
เอากระเป๋าไปวางก่อน
ไปช้อปปิ้งครับ
ตามเพื่อนลงมา
มีเงินมาตั้ง
สวัสดีครับผมชื่อโดดครับ สวัสดีครับผมชื่อจิวตันครับ
อ๋อ อาคนมาใหม่ที่มาโรงเรียนสายชื่ออะไร
นิวตัน
ชื่ออะไรนะ
นิวตันครับ
เอออู้หน้าขาวมาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อรับตังครับ
ทำไมมาโรงเรียนสาย
น้ำตาลทำกันบ้านครับ บอกนิวตันอาบน้ำครับ
โอ้ยตื่นสวยนั่นแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
ไปไปซื้อ
ไปช้อปปิ้งครับ
เออ ไปช้อปปิ้ง โอเค ไปกันเลยไหม
กูครับไฟผมอยู่
ไปเลยครับ
ไปกันเลย
เออ ไปกันเลย
ไปกันต่อ
ไปตอนที่เราไปร้านค้านี่
ถ้าเราถ่ายแล้วทางนี้ผมเคยมากับยายผมนะครับ
กูครับทางนี้ ทางนี้ตาก็เคยมา
คอยเคยมา
ก็ไอ้ฟอร์ดเรารับตังค์
เออ คอยไก่เคยมา
นะเดี๋ยวกัน
คอยเคยมา
ไปลากยิบผ่าเนาะ
เออ
แม่งรับตังค์ที่ไหนวันนี้ไหม
งาน สัวไปบัง หูเกี่ยว
รับตังค์เห็นบ่
เอ้าหมาตัวสีนี้ใช่หมาโรงเรียนเราไหมเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับมา
เอาคิตตี้ไหม
เป็นหมายายแก้วครับ
เอา
มาร้านยายแก้วครับ
เอาเหรอนึกว่าไอ้คิตตี้
มันตัวใหญ่ครับ
เออ
มันตัวใหญ่กว่าอีคิตตี้ครับ แม่ผมน่ารักกว่าครับ
ไม่ครับเป็นคนละตัวครับนั่นนั่นเดียข้างบ้านคุณครูข้างบ้านคุณครู
เอ้า
ไงถ้าเลี้ยวไปทางนั้นก็เจอแล้ว
หาเรียบไปจะเจอบ้านคุณครูแบบเด็ดสีเหลียวเลย
แม่แล้วทั้งนั้นอ่ะเคยเคยเห็น
นั่นเด้บ้านคุณครู
เดี๋ยวไหน
นี่แหละ
ใช่เหรอ ไม่ใช
บ้านค่รู
บ้านครูไม่ได้อยู่ทางนี้
บ้านครูอยู่ตรงไหนครับ
นี่เหรอครับ
อยู่นู่นเลยอนามัยไปหน่อย
ปาด
เลยอะไรมา
ผมเคยผมเคยไปเอ่ออนุมัยอยู่ครับ
อ่าเลยอนามัยไปอยู่ตรงนู่น ตรง
ครูครับผมเคยไปหาหมออยู่ครับ
กี่เมตรครับบ้านครูกี่เมตรครับ
เออ เลยอนามัยไปไปอยู่ตรงข้างสนามกีฬาหน่อย
แล้วก็เจอหรอกครับ
อ๋อ ตั้งเคยขี่รถกระบะไปไหว้พระแล้วตั้งเจอรถคุณครู
เออ นั่นแหละ
ครูครับตอนผมจะไป
หาเบิ่งเด้อ ที่เจอแล้วเด้ นู่นไงร้านนี้ผมเคยมาครับ
เขาปิดร้านหรือเปล่าอ๋อเขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่นึกว่าปิด
ช้อปปิ้งอยู่นี่
ช้อปปิ้งอยู่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงรถนะ
ใช่ไหม
อุ้ยดูหมาควาง
มันไม่กัดหรอกครับมันนอน
มันนานมันฉีดยาน่ารักอยู่ครับ
เพิ่งลงรถ
อืมบ่แม่นยาง
นิวตัน
ครับ
มีเงินกี่บาทจะไปซื้อของ
สิบ
อ่าสิบบาทโต๊ดล่ะอ๋อรับตังค์ล่ะมีกี่บาท
มีเป็นแบงค์ครับ
เออแบงค์เท่าไหร่
แบงค์ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ของโต๊ด
สิบห้าบาทครับ
อ่าของนิวเคลียร์
ยี่สิบครับ
เออวันนี้เราจะลงไปซื้อของ ดูราคาของแล้วดูจำนวนเงินเราโอเคไหม
โอเคนะ ครับ
ห้ามซื้อเกิน ถ้าซื้อเกินใครซื้อเกินได้เดินกลับโรงเรียน อ่า
ขี่รถหนีเลยอ่ะ
โอเค
เดินเอาก็ได้หรือไม่
ไปหลังครับ
ไหนใต้ล่าง ลูกอมหรือเปล่า
ใช่
เออเป็นลูกอม
คุณครูครับอันนี้ห้าบาทครับอันนี้ยี่สิบครับ
เอ้าก็ตัวเองมีเงินเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
แล้วอันหนึ่งห้าบาทหนึ่งยี่สิบมันเกินนะ
โอ้
ไหนได้หรือยัง
ผมยังไม่ใช้ได้เลยครับ
เออไปเลือกไปเลือกให้ครบตามจำนวนตัวเอง
อันนี้กี่บาทครับ
ดูราคา
โอ้ สองบาทเท่านั้น
กี่บาท
สิบบาท
เออสิบบาทไง
บาทครับ
ดูราคาสิ
ห้าบาทครับ
โอเค
ห้าบาทผมมีอยู่ครับ
เดี๋ยวครับ
อ่า ตั้นได้ละ
นี่ เฮ้ยไปเอาจิ้มก่อนเว้ย ไม่เอาก่อนเดี๋ยวมันละลาย
โต๊ดได้อะไรโต๊ดมีตังสิบห้าบาทเนี่ย ซื้อเลยซื้อเลย
คุณว่าผมขอซื้อน้ำได้ไหมครับ
ซื้อเลย
ซื้อตามสบายเฮ้ยซื้อดีกว่าครับพี่เจ้
อ่ะหยิบเอาหยิบเอาเอาไหนหยิบเอาอย่าเปิดนานเออ
เอานี่ ผมเอาเอออันนี้ครับ
สีม่วงเออ อ่ะปิดไว้คราวนี้
คุณครูครับเอาน้ำน้ำแอปเปิ้ลนี้มันอร่อยมากเลยครับ
ลิ้นจี่ไม่ใช่เหรอ
น้ำน้ำกินมันอร่อยมากเลยครับ ไม่รู้เลย ผมเอาแค่นี้ครับครู
ไหนนิวเคลียร์ รวมเท่าไหร่แล้วมันเกินแล้ว
ผมไม่เกินครับผมเอาแค่นี้
เออ
เอา
อ๋อเขาชอบ
ชอบ
ไหนของ
ไปก่อน
อันนี้อันนี้เท่าไหร่สีม่วงนี่เท่าไหร่ สีม่วงสิบบาทอันนี้เท่าไหร่
คุณครูครับอันนี้กี่บาทครับ
อันนี้มันยี่สิบนี่อันนี้มันยี่สิบ
นี่ครูครับอันนี้กี่บาทครับ
นี่อันนี้มันยี่สิบมันเกินแล้ว
คุณครูครับอันนี้คือกี่บาทครับ อันนี้เอาใหม่เอาใหม่อ๋ออันนี้ก็ยี่สิบ
ทำไมไม่มีราคาติด
เฮ้ย
มันไม่มีราคาติดอ่ะ
เฮ้ยเอาก่อน
เออไม่มีราคาติดอ่ะโต๊ดไปถามแม่ค้าสิอ่ะว่ากี่บาทอันนี้
ครับ
ไหน
อันนี้อะไรวะห้าบาทด้วย เอาหนึ่งก่อน
สิบอันนี้เท่าไหร่
ห้าบาทครับ
ไหนอยู่ตรงไหน
เอาแค่นี้ครับ
ตรงไหน หยิบมาจากตรงไหน
พูด
ห้าบาทห้าบาทโอเคแล้วอันนี้ล่ะเท่าไหร่
ห้าบาทครับ
มันเกินแล้วเอาออกอันนึง
อันนี้เหรอครับ
เอานี้ออกอันนึง เอานี้ออกอันนึง นี่เห็นไหมครบพอดี
ครบเร็ว
ซูชิเหรอนี่ อ่าของนิวเคลียร์ไปจ่ายตังค์ได้เลย
เฮ้ยยิลลี่ของฉันไปจ่ายก่อนนะ
ไหนของใครของอันนี้เท่าไหร่สิบบาทเออไปจ่ายได้เลย
กับนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้สิบสองบาท
โอ้ยเกิน
ดูราคาสิดูที่เขาติดไว้นี่เวลาซื้อของ
อันนี้สิบบาทครับ
เราต้องดูที่เขาติดไว้ด้านข้างนี่ห้าบาท
อันนี้สิบบาทครับ
อันนี้ไหนของ
สิบบาทครับเอ้ยนี่ครับสิบบาท
อ๋อสิบบาทเป็นรูปบ้านนี่สิบบาทกับอันไหน
แล้วอีกห้าบาทครับโอ้ครับ
โต๊ะเอาไหนอีก
ผมน้องก็ดูป้ายของครับ
ครับ ครับ
ไหนโต๊ะมาดูก่อน
นี่ครับนี่ห้าบาทครับ
เออไปไปจ่ายตังค์
ดูป้ายแล้วครับ
อันนี้มันสิบห้า
โอ้ผมเคยมาอยู่ครับผมเคยมากับแม่อยู่ครับ
เออ
ผมเคยมากับแม่
เดี๋ยวหาที่อันเป็น
ไหนลองเล่นอันนี้ดูหน่อย โอ้ยหาอะไร
เอาอีกอันนึงเอาอันไหนหรือพอแล้วหรือเอาแค่นี้
น้ำกิน
ไปไปรออยู่ด้านหน้ากับม้าดำหนุนใครซื้อแล้วอ่ะ
หาลำ หาลำมันไม่กลับดูป่า
เอานั้นเหรอ โอเคยี่สิบครบแล้วไปจ่ายตังค์นะ
มาถึงโรงเรียนเลย
นี่ ตอนนี้ กลับมาถึงโรงเรียนแล้ว
มาถึง สวัสดีครับผมชื่อนิวเพียครับ
เออบอกสิ
สวัสดีครับผมชื่อนิวเตอร์ครับสวัสดีครับ
บอกซื่อๆแท้
สวัสดีครับผมชื่อโต๊ดครับ
อ่ะบอกเอาโชว์โชว์ขนมที่ซื้อมาสิ
นี่ครับ
เออโชว์ขนมที่ซื้อมาตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นห้องเรากันเดี๋ยวเราโอ้มีเป๊ปซี่ด้วยเป๊ปซี่นี่คุณครูซื้อมาให้ไว้กินกันตอนเที่ยง เดี๋ยวจะขึ้นห้องเรียนเรากันแล้วไปดูซิว่าใครซื้ออะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
เออโอเคไปกันเลย
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
เออ
กินเลย
อ่ะมาถึงแล้วขนมวางไว้โต๊ะตัวเองสิขนมวางไว้โต๊ะตัวเองว่าใครซื้ออะไรบ้าง
ขาละเออนี่ก็ อีกแล้ว
อ่ะวางไว้ อันนี้ของรับตังค์
ครับพี่ ผมขอแกะอันนี้มันออกนะครับ
นิวเคลียร์ ซื้ออะไรบ้างซูชิ
นะ
วันนี้มีเงินไปเท่าไหร่นะ
นี่สิครับ
ยี่สิบครับ ซื้อทั้งยี่สิบเลยใช่ไหมไม่ได้ทอนเลย
ใช่ครับ
โอ้ใช้หมดเลยของโต๊ะหลานได้ตังค์ไปเท่าไหร่
สิบห้าบาทครับ
ซื้อหมดไหม
หมดครับ
ครบทั้งสิบห้า
ครับ
นิวเคลียร์ล่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอาตังค์ไป เท่าไหร่
ยี่สิบครับ
แล้วซื้อเท่าไหร่
นิวตันเอาไปสิบบาท
สิบบาทแล้วซื้อไปเท่าไหร่
สิบบาทครับอันนี้มันสิบบาท
สิบบาท
มีทอนไหม
ไม่ครับ
เออโอ้ใส่เงินเปลี่ยนแทนสู้นี่ รับตังค์ล่ะ เอาตังค์ไปเท่าไหร่นะ
ยี่
ยี่สิบครับ
เออแล้วซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อไปเท่าไหร่
ซื้อไป สิบบาทครับ
ซื้อไปสิบบาทเหรอได้ตังค์ทอนไหม
ไม่
ไม่ได้ยัง
ครับตังค์ซื้อไปยี่สิบครับ
เออรับตังค์ซื้อไปยี่สิบคุณครูเห็นน้ำผลไม้อยู่นี่กินหมดแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับมารับตังค์หมด
เออกินหมดแล้วอันนี้ก็สิบเนี่ยอันที่กำลังแกะอยู่เนี่ยสิบแล้วก็น้ำผลไม้สิบบาทเป็นยี่สิบพอดี
ครูครับผมแกะออกมาแล้วครับ
เพราะฉะนั้น
ครับผมมันมีชิ้นครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เงินหมดทุกคนเลยใช่ไหมไม่เหลือสักบาทเลย
ครับ
เดี๋ยวตอนเที่ยงถ้ารถไอติมมาคุณครูจะซื้อไอติมให้นะ
ใช่ครับครับ
โอเค
พี่เลี้ยงเด็กๆครับ
ใช่เพราะว่าวันนี้เด็กๆ
ผมเอากล้วยนะครับ
เพราะว่าวันนี้เด็กๆไปช้อปปิ้งมาหมดแล้ว
กล้วย ผมผมเอากล้วยครับ
เออเออ
ผมก็
โอเค
ผมเอากล้วยครับ ผมเอากล้วยครับ
ผมมีเงินสิบห้าบาท
ตอนนี้ตอน
วันนี้พวกผมขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย